ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับทาง เก้าสิบจุดห้า นะครับ
ครับ
กับรายการคุยสบายๆสไตล์ปีนัทเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับช่วงแรกมาพบกับข้อมูลที่อัปเดตกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วก็เพลงที่ออกมาจำหน่ายในรูปแบบของ
อืม ครับ
Blu-ray แล้วก็ ดี วี ดี
อืม
ไม่ว่าจะสัปดาห์นี้หรือจะสัปดาห์ถัดไปมีอะไรอัปเดตกันใหม่มากนะครับกับเราสองคนนะครับผมชเรกแล้วก็คุณนำโชคสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเชคครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทาง เก้าสิบจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช บูมแรงไทยแลนด์ ด้วยนะครับ เพราะว่าขณะนี้
ครับผม
เราจะกำลังบันทึก
ใช
และก็นำบางช่วงบางตอนของในรายการวิทยุเนี่ยที่เราออกสด
่ ครับผม
กันอยู่ตอนนี้ที่ เก้าสิบจุดห้า เนี่ยออกไปออกไปออกอากาศทาง YouTube แล้วด้วย
ใช่แล้ว
นะฮะ ก็ประเดิมกันฮะในช่วงของ Home Entertainment กับ Boomerang ช่วงแรกเราก็ต้องก่อนที่จะไปพูดถึง Blu-ray และ ดี วี ดี เรามาพูดถึง CD กันก่อน CD Inside ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
ถูกต้อง
เราก็ขอนำเสนอสาวที่บอกว่าเป็น teen idol นะฮะ สาวหน้าใหม่มาแรงมากเลยนะฮะเพราะว่า
นี่คุณหมายความว่าซิงเกิลที่เปิดเข้ารายการนี่คือเจ้าของเสียงคนนี้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะอันนี้เป็น
อืม
เป็นหนึ่งใน track เดี๋ยวเราจะอธิบายว่า track ที่เราเปิดเนี่ยเปิดอะไรนะฮะ ในตอนต้นรายการ แต่ว่า
อืม
นี่เป็นเจ้าของซิงเกิลที่ฮิตโด่งดังทั่วโลก อันดับหนึ่ง Billboard Hot หนึ่งร้อย ติดต่อนานที่สุดในปี สองพันสิบสอง ถึง เก้า สัปดาห์ด้วยกัน
โอ้แม่เจ้า
นะฮะ
นานมาก
อืม ที่เราเอ่ยมานี้ก็คือ Carly Rae Jepsen นั่นเองนะฮะนี่ฮะ
อือหือ
หน้าตาของปกอยู่แบบนี้
คือถ้าดูทาง YouTube จะเห็น
อ่า จะเห็นเลยนะฮะว่าอันนี้คือ CD ที่เราที่เราหยิบมานี่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่าปกติ จะมีเวอร์ชัน
ครับผม
deluxe ด้วยนะฮะ แต่นี่เอาเป็นหยิบเป็นตัวอย่างมาก่อน
อืม
นิดหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวคุณบอกประวัติของน้องนางคนนี้หน่อยเซ
อืม น้องนางเลยนะ
อ่า
เอ่อ แม่น้องนางนะฮะ ตามท้องเรื่องเนี่ย เธอเป็นสาวชาวแคนาเดียนนะฮะ สาวแคนาดาเลยฮะ บ้านเดียวกับจัสตินบีเบอร์
อ่าแล้วไงต่อ
และเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับบีเบอร์ก็ตอนไหน ก็ เอ่อ ตอนที่มีอยู่ช่วงหนึ่งฮะ
อืม
คือบีเบอร์เนี่ยไปแนะนำ
ครับ
เอ่อ ไปได้ฟังเพลงแล้วก็เกิดชอบขึ้นมา เพลงของเธอก็คือ Call Me Maybe
อืม
นะฮะ แล้วก็ไปฟังปุ๊บ เฮ้ย ชอบ
โดน
โดน บีเบอร์โดนก็เลยเอามาเปิดเผยถึงความชอบของเขาเนี่ย
อ่า
ที่มีต่อเพลงนี้ให้กับแฟนๆ
อืม อยากเป็นป่าดันอ่าอยากเป็นป่าดัน
ใช่แฟนๆที่ติดตาม Twitter เฉพาะของบีเบอร์เนี่ย ยี่สิบกว่าล้านคนนะคุณ
ก็เลยโพสต์ Twitter เลยใช่ไหม
ใช่เลยโพสต์เลย
อ่า
แล้วก็กลายมาว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสที่ช่วยผลักดันเธอมาจน
ได้เข้าวงการ
กระทั่งอ่า เข้าวงการแล้วมาเซ็นสังกัดอยู่ในค่าย ค่าย Interscope
อืม
ค่ายเดียวกับ Lady Gaga นี่แหละ
กะกะ
นะฮะ แล้วก็ตัวเธอนั้นก็อย่างที่บอกนะฮะ Call Me Maybe นั้นครองชาร์ตอันดับหนึ่งบน Billboard Hot หนึ่งร้อย ติดต่อกันนานที่สุดในปี สองพันสิบสอง ถึง
เก้าสัปดาห์
เก้า สัปดาห์นะฮะ แล้วก็ เธอยังบอกอีกนะฮะว่าอัลบั้มเธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนร่วมค่าย Interscope อย่างเอ่อ Robbie และก็ Madonna
นั่นข้ามรุ่นเลยนะ
นะแต่สิ่งที่ทำให้เธอภูมิใจมากที่สุดในอัลบั้มนี้คืออะไรฮะ
อะไรอ่ะ
อ่าก็คือการที่เธอได้ร่วมงานกับศิลปินอ่าที่เธอชื่นชอบอย่าง
ได้ร่วมงาน
Owl City ฮะ
ครับผม
อ่าที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Good Time ไง
อื
ที่กำลังอยู่ในหนึ่งในเพลงที่
ม
สิบ อันดับแรกเลยนะ ที่กำลังกำลังฮอตฮอตฮิตกันอยู่ในบิลบอร์ดด้วย
อืมอืม อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนโปรดิวเซอร์ที่มาร่วมงานกับเธอนี่
โอ้โห
โอ้โหไม่ธรรมดาอ่า
นี่ก็ชื่อเสียงโด่งดังไม่เบาเขาคือใคร
นะฮะ ก็ไล่กันเลยตั้งแต่ Max Martin นะฮะ Max Martin เนี่ยเครดิตของเขานะถ้าใครดูตามเครดิตในการ produce เนี่ยเยอะมากนะในช่วงหลังๆ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาเป็น produce ให้กับวงบอยแบนด์ชื่อดัง
โอ้โห ยุคแบบนานนะสี่ห้าปีที่แล้ว
อ่าอย่างเช่นใครบ้าง
Backstreet Boy
อืม
NSYNC
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าหลังๆเนี่ยก็จะมี Katy Perry ด้วย
อ่า
นะฮะ แล้วก็ล่าสุดที่เขาเพิ่งทำงานร่วมกันก็คือ Maroon ไฟว์ฮะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ยังมีคนนี่ ไม่น่าเชื่อว่าหนุ่มมาดโกนคนนี้
มาได้ยังไง
เออ มาได้แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดนอกจากเปิด track ที่มีหนุ่มคนนี้มาโปรดิวเซอร์ให้ด้วย
คุณไม่เฉลยเหรอหนุ่มคนนี้คือใคร
Redfoo ฮะ
อ่าจาก
อ่าจาก คุณคุณกันอยู่
ใช่
แอล เอ็ม เอฟ เอ โอ
ครับผม
นะฮะ แล้วก็แน่นอนเมื่อสักครู่นี้ซิงเกิลที่เปิดรายการมา Beautiful นะฮะ จากอัลบั้มนี้ฮะ
นั่นแหละ
Kiss ของ Carly Rae Jepsen นั้นก็ได้ Justin Bieber
มา featuring ด้วยนะครับ
นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ก็คือ แล้วก็ความนิยมของ Call Me Maybe นั้น
ใช่
มีเขาไป cover เยอะนะ
อืม
และหนึ่งในนั้นเนี่ย มีคลิปตัดต่อเสียง
มีด้วย
ซึ่งผมเอาไปโพสต์ทิ้งไว้ในในข่าวในเว็บใน News and Event ในใน boomerangshop dot com แล้วก็ผ่านทาง Facebook และ Twitter ด้วยนะ
อืม
คลิปที่ตัดต่อเสียงปราศัยของประธานาธิบดีบารักโอบามาฮะ
ครับ
เมื่อท่านประธานาธิบดีสหรัฐอยากจะร้องเพลง Call Me Maybe ของ Carly Rae
ขนาดนั้นเลยนะ คุณทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ อ่ะ เดี๋ยวลอง คือ คือเอาว่าถ้าใครติดตามลองไปดูใน Facebook ก็ได้ เดี๋ยวก็เจอในของบูมแรงนะฮะเป็นไงฮะ
ใช่ใช่
พอเห็นปก CD
คือแบบเก๋อะ
เออ
น่ารัก แล้วก็คุณดูดิ ปกหลังอะคือปกหลังเนี่ยลงใส่ชุดทองนะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วรองเท้ารองรองเท้าบูทสั้นนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ลงลงลงไปแช่ในสระน้ำอะ
นะ เยี่ยมเลยนะฮะ
น่ารักน่ารัก
เอา